เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 17 ปีขึ้นไป คราวเดีย น้องรัก พี่มาถึงเมืองเอเคอร์ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว พี่ปลอดภัยดีและจิตวิญญาณกำลังแรงกล้า แต่เตรียมใจมาเผชิญกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด เหล่าหญิงชายที่นี่คอยดูแลและหาที่พักให้พี่อาศัย พวกเขาได้เตือนพี่ว่าทางไปเมืองมาซิอาฟได้ถูกยึดไว้โดยพวกโจรและทหารรับจ้าง ที่ไม่ใช่คนพื้นเมืองในแถบนี้ แบบนี้มันหมายความว่ายังไง พี่ไม่อยากจะคิดเลย 10 เดือนก่อนพี่เริ่มวางแผนการเดินทางครั้งนี้ที่กรุงโรม ตอนนั้นพี่มีเพียงเป้าหมายเดียวเท่านั้น คือแสวงหาสิ่งที่ท่านพ่อหาไม่เจอ จดหมายฉบับหนึ่งที่พ่อเขียนขึ้นปีก่อนที่พี่จะเกิด ได้กล่าวถึงห้องสมุดที่ถูกซ่อนอยู่ใต้หินของปราสาทมาซีอาฟ ห้องโถงที่เต็มไปด้วยปัญญาอันล้ำค่า แล้วพี่จะเจอกับอะไรเมื่อไปถึงที่นั่นล่ะ จะมีใครออกมาต้อนรับไหม ที่พี่กลัวที่สุดก็คงเป็นเจ้าบ้านเพลมพลาที่แสนอันตราย หรืออาจจะไม่มีอะไรเลย นอกจากเสียงลมพัดอันหนาวเหน็บและโดดเดี่ยว มาซีอัพไม่ได้เป็นบ้านของเหล่ามือสังหารมากว่า 300 ปีแล้ว เราจะยังฟื้นฟูมันได้อยู่หรือเปล่า เราจะได้การต้อนรับที่นั่นไหม พี่เบื่อหน่ายที่จะสู้แล้วคราวเดีย ไม่ใช่เพราะว่าพี่เหนื่อยหรอกนะ แต่เพราะการดิ้นรนของเรามันมุ่งหน้าไปในเส้นทางเดียวเท่านั้น คือไปสู่ความหายนะ แต่ตอนนี้พี่มีคำถามมากกว่าคำตอบเสียแล้ว และนี่ก็เป็นเหตุผลที่พี่ต้องมาไกลถึงขนาดนี้ เพื่อแสวงหาความกระจ่าง เพื่อแสวงหาสิ่งที่อันทาเอียผู้ยิ่งใหญ่ได้ทิ้งไว้ให้ นั่นคงจะทำให้พี่รู้ว่าเราต้องสู้ไปเพื่ออะไร และรู้สิ่งที่พี่เป็นอยู่ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับพี่หรือเปล่านะ คลาวเดีย ความสามารถที่เคยมีอาจจะใช้ไม่ได้ หรือไม่ความทะเยอทะยานก็อาจจะทำให้พี่หลงผิด อย่าส่อหาการจองเวรหรือการล้างแค้นในความทรงจำของพี่อีกเลย แต่จงสู้เพื่อค้นหาความจริง นั่นดูจะเป็นประโยชน์เสียมากกว่า เรื่องราวของพี่เป็นแค่เรื่องหนึ่งจากอีกหลายพันเรื่อง และโลกนี้คงจะไม่อาลัยอาวรณ์นัก หากมันจะต้องจบเร็วเกินไป Assassin's Creed Revelations การค้นหาความลับของเอซิโอ วันนี้ตามร้านเกมชั้นนำทั่วไป ติดตามข่าวสารได้ที่ www.assassincreed.com